สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มตะลุมบอลผมจุ่น เพนกวินทร์นะครับกลับมาพบเจอกันเช่นเดิมนะครับมาอัปเดตข่าวสารในวงการฟุตบอลกันครับก็ขอพูดถึงข่าวของซีเนดินซีดานนะครับสุดยอดนักเตะสุดยอดกุนซือคนหนึ่งของวงการลูกหนังนะครับก็ตามรายงานล่าสุดจากทางสื่อของฝรั่งเศสนะครับบอกว่าซีดานในวัย 50 ปีนะครับพร้อมที่จะกลับมารับงานคุมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวแยกทางกับทางเรอัลมาดริดไปนะครับนับตั้งแต่ปี 2021 นะครับโดยตามรายงานเนี่ยบอกว่าซีดานนะครับเป้าหมายหลักๆที่อยากจะกลับมาคุมทีมก็คือทางเจ้ามาลายยูเวนตุสนั่นเองนะครับโดยตามรายงานบอกว่าซีดานเนี่ยอยากจะคุมทีมที่มีโปรเจกต์ระยะยาวนะครับและยูเวนตุสคือ top list ของเขานะครับโดยซีดานเองนะครับสมัยค้าแข่งกับเจ้ามาลายูเวนตุสนี่ก็พาเจ้ามาลายูเวนตุสคว้าแชมป์เซเรียอาได้ 2 สมัยนะครับแล้วก็พาทางยูเวนตุสเข้าชิงในส่วนของศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการที่ซีดานจะกลับมาคุมทางด้านของเจ้ามาลายูเวนตุสอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางด้านของยูเวนตุสคุมทีมโดยแม็กซ์อาเลกรีอยู่แล้วอาเลกรีเนี่ยมีสัญญาอยู่กับทางยูเวนตุสถึงปี 2025 นะครับรับค่าเหนื่อยต่อฤดูกาลเนี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านปอนด์หมายความว่าถ้าจะปลดทางด้านของอาเลกรีเองเนี่ยก็ต้องใช้เงินระดับเกือบ 18 ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับซึ่งนั่นไม่ใช่สิ่งที่ยูเวนตุสต้องการแน่นอนนะครับก็ต้องดูแล้วครับว่าสุดท้ายซีดานจะได้กลับมาคุมทีมเมื่อไหร่และจะเป็นยูเวนตุสหรือเปล่าเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวกับทั้งเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็ทางทีมชาติฝรั่งเศสด้วยนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับสนใจในเรื่องของการอัปเดตข่าวสารนะครับเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์ก็เข้ามาเป็นเพื่อนกันได้นะครับที่กลุ่มตะลุมบอลครับก็นี่เป็นที่นำมาฝากกันในวันนี้ในเรื่องของข่าวสารฟุตบอลครับ ช่วงนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์คู่ฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับขอเลือกไปที่ศึก FA Cup นะครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่2นะครับที่เวมบลีย์ครับไบรตันพบกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไปดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมกันนะครับทางด้านของไบรตันนะครับโรเบโต เดซาบี้เองก็ยังไม่ได้ confirm นะครับว่านักเตะที่เจ็บมาก่อนหน้านี้อย่างทางด้านของอีวานเฟอร์กูสันหรือว่าจะเป็นทางแบ็คขวาอย่างโจเฟลแมนนะครับจะมีส่วนร่วมกับเกมวันนี้หรือไม่นะครับส่วนที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับทางด้านของเจสันสติลที่ช่วงก่อนหน้านี้แย่งตำแหน่งมือหนึ่งมาจากโรเบิร์ตซานเชสได้แต่ว่าในเกมกับเชลซีเจ้าตัวมีปัญหาการบาดเจ็บทำให้โรเบิร์ตซานเชสกลับมาเป็นมือหนึ่งเนี่ยวันนี้เดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสหรือว่าเจสันสติลได้ออกสตาร์ทนะครับส่วนแบ็คขวาถ้าเกิดไม่มีทางโยเฟลมันนะครับก็จะเป็นทางปาสกาลโกรสได้ออกสตาร์ทนะครับซ้ายก็จะเป็นเพอร์วิสเอสตูปินยานนะครับคู่เซนเตอร์ครับเป็นอดัมเว็บสเตอร์จับคู่กับทางด้านของลุยส์ดังนะครับตรงกลางมีอย่างทางอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์นะครับมอยเซสไคเซโดเกมรุกทางขวาซอลลี่มาร์ชนะครับซ้ายเป็นคาอุลุมิโตมะนะครับเพลย์เมเกอร์เป็นฮูริโอเอนซิโซนะครับหน้าเป้าก็จะเป็นทางแดนนี่เวลเบกเจอทีมเก่านะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของทางเอริกเทนฮากนะครับปัญหาหลักๆก็คือเกมรับนะครับในลายของลิซันโดมาร์ติเนสลาฟาเอลวาลามีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ติดโทษแบน ส่วนทางอัลตินมาเซียลนะครับที่มีการบาดเจ็บมาจากเกมกับเซบีย่าเนี่ยยังไม่ confirm ว่าเจ้าตัวจะมีส่วนร่วมในเกมนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ก็มีภาพหลุดมาว่าเจ้าตัวอยู่ที่ลอนดอนกับทีมด้วยนะครับส่วนที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามนะครับประตูก็จะเป็นทางดาบิดเดกานะครับแบ็คขวาคาดการณ์ว่าจะออกสตาร์ทด้วยดิโกดาโลครับซ้ายก็จะเป็นไตเรลมาลาเซียนะครับคู่เซนเตอร์เป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับจับคู่กับลุคชอที่ต้องหุบมาเล่นเซนเตอร์ฮาฟนะครับตรงกลางมีอย่างทางคาเซมิโลคริสเตียนเอริกเซนนะครับ ตัวรุกด้านขวานะครับเป็นทางอันโตนี่นะครับซ้ายมาคัตแรชฟอร์ดนะครับที่ได้ลงในเกม ลงเป็นตัวสำรองในเกมกับเซบีย่าคาดว่าวันนี้จะฟิตได้ออกสตาร์ทนะครับเพลย์เมเกอร์ก็จะเป็นทางบูโน่แฟนเดสนะครับที่ติดโทษแบนจากเกมยุโรปนะครับจะได้ออกสตาร์ทหน้าเป้าก็จะเป็นวาลเวคคอสนะครับก็ไบรตันเองผลงานภายใต้การคุมทัพของโรเบโตเดซาบี้ฟอร์มโดยรวมถือว่าดีมากๆนะครับเป็นทีมที่แพ้ยากเกมรุกก็มีทีเด็ดอย่างทางคารุมิโตมะนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการลากเลื้อยการจบสกอร์รวมไปถึงดานนี่เวลเบกก็ถือว่าอันตรายทุกเมื่อนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองนะครับฟอร์มโดยรวมยังเอาแน่นอนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่แถมช่วงหลังพอมีปัญหาเกมรับก็อย่างที่เห็นนะครับก็ดูแล้วเนี่ยผมเชื่อวันนี้นะครับไบรตันเองใน 90 นาทีจะไม่แพ้นะครับและมีโอกาสชนะด้วยนะครับส่วนทีมอื่นที่ชื่นชอบก็มีอย่างแรงแล้วก็เฟเยนูร์ดนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับใครที่อยากจะฟังการวิเคราะห์วิจารณ์ติดตามข่าวสารนะครับก็มาเป็นเพื่อนกันได้กับกลุ่มตะลุมบอลครับ